ผมเอ็ดเวิร์ดนะครับผมวันนี้ขออนุญาตจัดรายการแทนพี่หนุ่ยนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเชิญพี่เอกเลยครับ
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวก็ขออนุญาตแชร์ ข้อมูลนะครับ วันนี้ที่นำมาฝากนักลงทุนนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณสักสามเรื่องด้วยกันนะที่วันนี้นะครับจะนำมาฝากนักลงทุนนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้นะที่มาช้าก็จริงๆก็เมื่อกี้ได้คุยทีมงานนะครับ จะหาสาเหตุว่าวันนี้ตลาดเอ๊ะทำไมมันลงมากกว่าคาด เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังคุยคุยกันอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงจะได้ข้อสรุปนะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามครับในพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะมีไลฟ์นะครับทุกเช้านะครับของทางบัวหลวงเองก็ สามารถจะเข้าไปติดตามได้นะครับ ผ่านทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับอ่ะก็กลับมาที่วันนี้ก่อนนะครับ ว่าวันนี้สิ่งที่เตรียมมาฝากท่านผู้ชมนะครับเรื่องแรกก่อนนะเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นภาพใหญ่นะผมคิดว่าตอนนี้พยายามจะมองไปข้างหน้านะว่า ประเด็นนะครับที่ตลาดนะจะจับมามองหรือว่าจับมาเป็นประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยสนใจนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เราเคยเจอปัญหาเรื่องตัวพวกเงินเฟ้อใช่ไหมครับเรามองเอ๊ะเงินเฟ้อนะทั้งอเมริกาทั้งบ้านเราเองเนี่ยนะครับมันก็เริ่มลดลงไปละแบงก์รันก็เคยเกิดขึ้นไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้
ครับ
ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรนะวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับคิดว่าอาจเป็นเรื่องที่ ยกเซอร์ไพรส์แล้วกันนะคิดว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวภาพตลาดของเรานะครับเราอยู่ในช่วงการประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะครับอันนี้วันนี้ก็จะมีมาหนึ่งแบงค์ละนะที่ประกาศออกมาเป็นทิสโก้นะครับแล้วก็จะไล่เรียงกันเนี่ยก็จะเป็นหลายๆบริษัทที่มีการประกาศผลประกอบการออกมาครับแต่วันนี้ผมจะมาเป็นการคุยเป็นการมอง preview นะครับว่างบแบงค์นะครับในแต่ละตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะดีไม่ดีอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราคงจะมาคุยกันนะครับแล้วก็คงจะมาปิดท้ายนะครับด้วย Market Strategy ครับก็คือเป็นภาพใหญ่เลยนะว่าในไตรมาสหนึ่งนี้นะครับเราจะมาดูว่ากลุ่มอุตสาหกรรมอะไรบ้างที่คิดว่ากำไรออกมาแล้วเนี่ยเติบโตดีนะแล้วกลุ่มไหนบ้างที่กำไรคิดว่าน่าจะออกมาเนี่ยอาจจะอาจจะ drop ลงนะครับแล้วคงจะมาเจาะในเรื่องของตัวหุ้นด้วยว่าหุ้นอะไรบ้างที่ดูน่าสนใจนะครับในไตรมาสหนึ่งนี้ครับจะเป็นหุ้นอะไรบ้างก็ มีสามเรื่องนี้ครับที่วันนี้นำมาฝากครับ
ได้เลยครับผมนะแล้วเดี๋ยวเชิญพี่เอกเลยครับผมเรื่องแรกครับ
ได้ครับได้ครับอ่ะเอาเป็นเรื่องเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับเรื่องแรกอันนี้ผมแชร์หน้าจอทุกท่านก็จะได้เห็นกราฟแล้วใช่ไหมครับว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว ราคา spot ของตัวทองคำนะครับอันนี้เป็น spot ตลาดทองคำในตลาดโลกนะครับล่าสุดตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อออนซ์นะครับก็ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ย มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะทำไมวันนี้ผมถึงเอาทองคำมาพูดถึงกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่า หลังจากนี้ต่อไปครับสิ่งที่ตลาดจะกลับมามองกลับมาพูดถึงเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องตัวสงครามรัสเซียยูเครนละนะครับเออทำไมคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับข่าวตรงนี้เนี่ยมันมันคือก็เรียกว่าเงียบไปนะครับไม่ได้มีข่าวอะไรที่เข้ามาเหมือนช่วงแรกๆใช่ไหมครับแต่เรากำลังมองแบบนี้ครับเรากำลังมองว่าสถานการณ์ที่ประเด็นเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยที่เงียบไปเนี่ยอาจจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะฮะพอเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับการเรียกว่าฮะการจะออกมาสู้รบนะฮะอาจจะใช้อะไรนะรถถังเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างทำได้ยากเนี่ยแต่พอมันผ่านพ้นช่วงหน้าหนาวไปแล้วเนี่ยนะครับเราคิดว่าสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้มันอาจจะกลับมานะกลับมาเรียกว่าอาจจะคลุกรุ่นขึ้นมาก็ได้นะครับมองแบบนี้ครับเราคิดว่าถ้าประเด็นนะครับในฝั่งที่ตัวทางยุโรปก่อนนะครับในฝั่งยูเครนเองนะครับเราคิดว่านะครับก็อาจจะได้เห็นนะครับในเรื่องกับตัวการที่เขาจะอาจจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากเชิงรับแต่เดิมที่บอกว่าทางรัสเซียเขาก็มีการเข้าไปใช่ไหมครับเข้าไปยึดแคว้นต่างๆนะครับทางยูเครนเนี่ยแต่ตอนนี้สถานการณ์เราคิดว่าทางยูเครนเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาตอบโต้แล้วนะครับก็คือเปลี่ยนจากสถานการณ์ที่เดิมตั้งรับเนี่ยอาจจะลุกแล้วนะครับก็คือพยายามจะยึดแคว้นเดิมๆเนี่ยคืนกลับมาให้ได้นะครับในฝั่งรัสเซียเองนะครับผมคิดว่าตอนนี้นะครับอาจจะเริ่มเห็นคือว่าอาจจะมีการเข้าไปนะลุกคืบหรือว่าเข้าไปเกี่ยวกับ
ครับ
ใช้นโยบายต่างๆนะครับเรียกว่ามาพูดคุยนะพยายามจะให้ทางฝั่งยุโรปเองเนี่ยมาพูดคุยมาเจรจากันให้ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าในฝั่งภาคเศรษฐกิจในฝั่งรัสเซียเองก็ค่อนข้างประสบปัญหาครับเพราะฉะนั้นการทำสงครามต่างๆคิดว่าก็จะเปิดศึกหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าการที่จะทำให้ฝั่งยุโรปหรือสภาพอำนาจในฝั่งยุโรปเนี่ยกลับมาอยู่ในโต๊ะเจรจากันก็เป็นไปได้อันนี้ก็ทำให้ในเรื่องสงครามคิดว่าอาจจะกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับในในอนาคตข้างหน้านี้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวปัจจัยต่างประเทศที่ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นครับ
โอ้โฮ ก็ถ้าสมมุติว่านะครับ
ครับ
ข่าวออกมาในยูเครนนะครับ มีการตอบโต้รัสเซียอย่างจริง ๆ จัง ๆ เนี่ยนะครับ ก็
ครับใช่
ส่งผลกระทบ อ่า ถึงทองคำนะครับผม ที่อาจจะมีมุมมองในแง่บวกมากขึ้นไหมครับ สำหรับทองคำ
อ่าได้เลยครับโอเคน้องพูดมาดีเลยเพราะว่าเมื่อกี้พูดถึงไปว่าพอสงครามมันเริ่มอาจจะมีความคลุกรุ่นขึ้นครับเริ่มเริ่มมาคนเริ่มมาโฟกัสกันต่อจากนี้ต่อไปแล้วนี่ก็ต้องถามว่าแล้วสินทรัพย์อะไรบ้างล่ะนะที่จะเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะได้ประโยชน์นะจากถ้าสงครามมันเริ่มมันเกิดการปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึงนะครับก็แน่นอนครับผมคิดว่าหลายๆครั้งนะเวลามันเกิดเหตุการณ์ที่มีภาวะสงครามเกิดขึ้นไม่เป็นสงครามที่สงครามย่อยหรือสงครามที่แบบอาจจะแบบค่อนข้างจะรุนแรงนะครับเนี่ยส่วนใหญ่นะครับคนก็จะมองหาว่าสินทรัพย์ที่มีลักษณะปลอดภัยนะหรือว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำทองคำเนี่ยนะครับเป็นสินทรัพย์ที่เวลามันเกิดภาวะแบบนี้นะครับทองคำก็มักจะมีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับถึงแม้วันนี้ทองคำมันจะลงมาต่ำกว่าบริเวณ สองพัน เหรียญต่อออนซ์นะครับแต่ว่า ถ้าดูจากโครงสร้างของตัวทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณสักปลายปีที่แล้วละโครงสร้างทองคำเนี่ยคือมันเป็นโครงสร้างที่เป็นขาขึ้นมาตลอดนะครับคือขึ้นมาตั้งแต่มาสัก หนึ่งพันหกร้อย เหรียญแล้วนะผมคิดว่าในอนาคตหน้านะถ้ามันเกิดนะเงื่อนไขที่เมื่อกี้ได้เรียนท่านผู้ชมไปกับตัวเรื่องสงครามเนี่ยอยู่ราคาทองคำนะครับในในช่วงนี้หรือว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับน่าจับตาครับผมมองว่าน่าจะมีโอกาสการขึ้นไปหรือเบรกตรงระดับ สองพัน เหรียญต่อออนซ์ขึ้นไปได้ไม่ยากนะครับราคาทองคำเคยไปทำไฮไว้นะครับในช่วงปีที่แล้วนั้นอยู่ประมาณ สองพันหกสิบ เหรียญต่อออนซ์ก็คิดว่าขอมองว่าเป็นโซนแนวต้านแล้วกันนะก็คิดว่าทองคำน่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณแนวต้านดังกล่าวครับ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันแล้วนะครับผมว่าทองคำเนี่ยนะฮะจะสามารถขึ้นไปนะครับตามแตะแล้วก็เบรกแนวต้านที่ สองพันหกสิบ ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวต้องไปรอดูกันนะครับอ่าถัดมาครับพี่
ได้ครับ โอเคเป็นเรื่องที่สองครับเรื่องที่สองวันนี้เมื่อกี้พูดไปถึงไปว่าจะมีเรื่องตัวงบใช่ไหมครับและที่ประกาศมาล่าสุดเนี่ยเป็น
ครับ
Tisco แล้วนะครับวันนี้ผมขอพูดถึงแบงก์ก่อนละกันนะจริงต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์การประกาศเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ของแบงก์นะครับผมมีหลายแบงก์ด้วยกันมันจะเป็น เอส ซี บี หรือแม้กระทั่ง K-Bank นะที่ขึ้นมา เอ็กซ์ ดี ไปแล้วหมายความว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับถือหุ้น เอส ซี บี แล้วก็ K-Bank มาเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าเนี่ยแล้วถือมานะครับช่วงก่อนขึ้นมา เอ็กซ์ ดี นะครับหลังจากนั้นก็คือจะได้ปันผลนะครับก็เป็นว่าก็นี่ครับแบงก์มันก็เลยมีการปรับตัวลงมาช่วงที่มีการประกาศจ่ายปันผลนะครับวันนี้กลับมาที่ในส่วนตัวแบงก์ว่าเอ๊ะแล้วดูยังไงนะคาดการณ์ว่างบที่จะประกาศออกมาเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างก็วันนี้ก็เลยทำเป็นเรียกว่าเป็นสรุปนะครับเรียกว่าหน้าเดียวเลยท่านผู้ชมก็สามารถจะเข้าไปดูได้นะครับว่าบทสรุปนะแต่ละแบงก์ที่จะมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับดีไม่ดีอย่างไรยกตัวอย่างที่ Tisco นะครับออกไปแล้วนะครับตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านนะก็ถ้าเทียบกับเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับของไตรมาสที่หนึ่งนะก็ออกมาก็ถือว่าออกมา ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าถ้าเทียบเป็นไตรมาสที่สี่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ติดลบเล็กน้อยครับลบประมาณที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องถือว่าตัวผลประกอบการออกมาเนี่ยตัวเลข หนึ่งเจ็ดเก้าสาม เนี่ย in line นะครับเราทำไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านนะถือว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกับผลประกอบการที่ออกมานะครับคราวนี้มองต่อไปแล้วมันจะมีอะไรอีกบ้างนะแบงค์ที่จะประกาศออกมาเนี่ยครับก็เนี่ยครับไล่เรียงมาจะมีหลายแบงค์ทีเดียวนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับลองลองดูนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะมาดูสักแบงค์หนึ่งแล้วกันอย่างเช่นตัว K-Bank แล้วกันนะเราทำตัวประมาณการหรือกำไรไว้ที่ประมาณสัก เก้าพันห้าร้อยสิบหก ล้านนะครับแต่ Consensus เนี่ยมองดีกว่านั้นนะ Consensus คือตลาดโดยรวมเนี่ยมองว่า K-Bank เองเนี่ยจะประกาศงบมาสักหมื่นล้านนะครับ
ครับ
ถ้าดูเป็นเทียบก็คือ year ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วแต่ว่าถ้าเทียบกับไตรมาสสี่เทียบเป็น Q เนี่ยโอ้นี้ถือว่าโตนะครับถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่ากำไรกำไรเนี่ยจะออกมาเป็นตัวเลขใกล้เคียงที่ประมาณการหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นตัวเลขที่ออกมาแล้วเนี่ยมันดีกว่าคาดยกตัวอย่างเช่นออกมาโหทะลุขึ้นไปอ่ะหมื่นกว่าหมื่นสองหมื่นสามอะไรแบบนี้อันนี้จะเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ได้ทำให้ ราคาหุ้นนะครับมีโอกาสการปรับตัวขึ้นไปได้คราวนี้กลับมามองว่าแบงก์เองเนี่ยมุมมองทาง research เรามองยังไงนะครับเราก็จะมองว่ายังเป็น sector ที่ยังคงดูน่าสนใจครับเรามองว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวงบไตรมาสหนึ่งที่จะประกาศออกมาครับในแต่ละตัวเนี่ยนะครับถ้าดูจากกำไรนะเทียบเป็น Q เนี่ยนะครับถือว่าแต่ละตัวเนี่ยกำไรออกมาเนี่ยดีนะครับจะมีเพียงติดลบเล็กน้อยก็อย่างเช่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทิสโก้หรือว่า ที ที บี เนี่ยลบเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้าเทียบเป็น Q เนี่ยในแต่ละแบงก์เองนะครับผลประกอบการถือว่าดูดีทีเดียวก็เป็นว่า sector แบงก์เองเนี่ยเราก็ยังชอบอยู่ครับหลักๆตัวที่เรายังเชียร์นะครับก็อย่างเช่นตัว บี บี แอล อันนี้ก็เป็นตัวที่ top pick ของเราครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็แบงค์นะครับก็ยังเป็น sector ที่น่าสนใจอยู่นะครับผมถ้าเทียบกันตัว Q เองเนี่ยนะครับผมนะก็เชียร์ตัวที่เป็น บี บี แอล นั่นเองนะครับผมที่เป็นตัวที่เลือกมานะครับสำหรับกลุ่มแบงค์ครับถัดมาครับ
ครับ ครับอ่ะมาเรื่องสุดท้ายแล้วกันครับเรื่องสุดท้ายคราวนี้มันเป็นภาพใหญ่ละนะภาพใหญ่ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับตัวการมองผลประกอบการทั้งหมดเลยนะทั้งทุก sector เลยนะครับในไตรมาสหนึ่งนะครับเราก็จะมาดูกันว่าในไตรมาสหนึ่งนี้นะครับกำไรนะภาพรวมเป็นยังไงนะและ sector ไหนเนี่ยที่คิดว่ากำไรน่าจะออกมาดี sector ไหนบ้างที่กำไรน่าจะออกมาอาจจะ drop ลงนะครับก็เอาว่าไล่เรียงกันเลยนะครับสำหรับ preview นะไตรมาสหนึ่งนะครับเรามองว่ากำไรนะครับของตลาดนะครับก็คิดว่ากำไรในคาดการณ์คือตัว net profit นะครับก็ถ้ามองเป็น year นะครับหรือว่าเทียบกับในปีที่แล้วไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะลงประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเทียบเป็น Q หรือเป็นรายไตรมาสเนี่ยนะครับ Q ที่แล้วนะครับหรือไตรมาสสี่เนี่ยออกมาเนี่ยก็ถือว่าออกมาโตครับประมาณสัก ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่าอันนี้ก็ถือว่าโตค่อนข้างดีนะครับคราวนี้มาดู sector ที่ออกมากำไรคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาโตดีบ้างนะครับอย่างเช่นอ่าเราเรามองเป็นกลุ่ม media ครับอาจจะมีกลุ่มตัว auto นะครับจะมีกลุ่มอย่างเช่นตัว property property หุ้นหลายตัวก็ถือว่าราคาหุ้นยืนอยู่ในระดับค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับแล้วก็ sector ที่คิดว่าเป็นภาพของการ turnaround หมายความว่าก็คือจากเดิมเนี่ยอาจจะมีผลประกอบการที่เป็นขาดทุนมานะครับแล้วก็พอมาช่วงประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยคาดการณ์ว่าจะพลิกฟื้นจากขาดทุนเป็นกำไรได้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มท่องเที่ยวอันนี้ก็น่าจะเดาไม่ยากเพราะว่ากลุ่มโรงแรมตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
กลุ่มทางด้านตัวขนส่งอันนี้ก็จะเป็น sector ที่เป็นภาพของการ turnaround ครับอันนี้กลับมาที่ในส่วนตัว sector ที่คิดว่ากำไรอาจจะเป็นการชะลอตัวนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นพวก food อาหารราคาปศุสัตว์ราคาหมูราคาไก่มีการ drop ลงนะครับกลุ่มตัวอย่างเช่น ปิโตรเคมีครับ supply ที่มันเข้ามาในตลาดเยอะมันทำให้ภาพของกำไรก็อาจจะเป็นการชะลอตัวได้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวม sector ที่ที่เรามองว่าน่าจะเป็น sector ที่เด่นแล้วก็ sector ที่อาจจะ drop ลงนะครับคราวนี้กลับมาดู sector เด่นบ้างเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปว่าโอ้โหมันก็จะมีหลายกลุ่มแต่เราจะขอเจาะว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับเราก็จะขอเลือกว่าในแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีหุ้นอะไรบ้างที่จะเป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มก็คือกำไรออกมาเนี่ยน่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มแรกก่อนกลุ่มค้าปลีกนะครับเราชอบ ซี พี โอ ครับจริงๆต้องบอกว่าราคาหุ้นค่อนข้างจะขึ้นมาช่วงที่ผ่านมานะครับขึ้นมาค่อนข้างน้อยนะแต่มาช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ราคามีการปรับตัวขึ้นไป แล้วก็จะได้เห็นว่าปริมาณการซื้อขาย ซี พี โอ นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับขึ้นมาด้วย รู้สึกว่าวันนี้ก็ติดอยู่ในหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายสูงสุดอยู่ในอันดับต้นๆเลยนะครับ
ครับ
ตัว ซี พี โอ เนี่ยเราเป็นหนึ่งในหุ้นที่เรามองว่าเราจะจะได้เห็นในเรื่องตัวพวก same store sale หรือว่ายอดขายสาขาเดิมเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับก็มาจากเรื่องยอดขายที่โตขึ้นในช่วงที่เป็นช่วง high season การเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเข้ามาต่างๆเนี่ยก็ทำให้ผลในแง่ของตัวกำไรหรือว่าตัว margin เนี่ยเติบโตได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัว top pick ของเรานะครับในส่วนตัวกลุ่ม Finance อันนี้ก็น่าจับตาครับเพราะว่าเรามองว่าในสถานการณ์ดอกเบี้ยที่มันมีการขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับท้ายสุดแล้วเนี่ยดอกเบี้ยคงจะเริ่มเริ่มทรงตัวนะแล้วก็เริ่มมีการชะลอตัวลงไปดอกเบี้ยคือจะเริ่มจะไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับนั่นหมายความว่าในกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะจากดอกเบี้ยที่อาจจะเริ่มอยู่ในช่วงใกล้ๆ peak แล้วเริ่มลดลงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Finance นะครับหลักๆเราก็ชอบตัวเช่นตัวสวัสด์นะแล้วก็ตัว เค ที ซี นะครับแล้วก็แถมท้ายด้วยเมื่อกี้พูดถึงไปว่าแบงก์ก็จะเป็นตัว บี บี แอล เป็นหุ้น top pick ครับอ่ะนี่ก็ประมาณสัก สามสี่ sector ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ
โอเคครับผมนะฮะตัว Top Pick เนี่ยที่มีเลือกกันมานะครับผมก็เป็นตัว ซี พี ออล นะฮะอ่าสวัสด์ เค ที ซี นะครับผมที่เป็นกลุ่ม Finance นะครับผมรวมไปถึงกลุ่มแบงค์นะครับก็มีเลือก บี บี แอล เข้ามาด้วยนะครับผมนะก็เป็นตัวช่วยนะครับที่ให้พี่ๆนักลงทุนเนี่ยได้ไปตัดสินใจกันนะครับผมนะฮะพี่เอกครับวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับผมและเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราได้พบกันนะครับ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่เอกครับสวัสดีครับ ครับจบไปแล้วนะครับกับพี่เอกนะครับผมคุณธนรัตน์ อิศรกุลนะครับผู้อำนวยการฝ่าย Tactical Strategy จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับผม